นะคะ
เป็นวิดีโออาจารย์เชิญค่ะอาจารย์
ค่ะ ตอนนี้เราเอ่อ อัดคลิปเพื่อบรรยายเรื่องภูช่อฟ้าประกอบไว้ด้วยนะคะ แล้วก็อยากให้เห็นว่าวันนี้สหายจากหลายเขตงานเนี่ยก็มาเยี่ยมชม นอกจากมาไว้อะไรมาลำลึก เราก็มาเยี่ยมชมนี่คือดินแดนประวัติศาสตร์ ซึ่งขอเล่าย่อๆนะคะ อย่าบังเขาข้างหลังนิดนึง <laughs> คือ คือทุกคนที่ไปภูซางเกือบจะทุกคน ยกเว้นพี่หว่องกับพี่แดง เพราะอะไร เพราะว่าพวกนั้นมาจากขอนแก่น เกิดเหตุหกตุลา พวกนั้นเล่นอยู่ที่ขอนแก่น เขาก็เดินทางเข้าเมืองเลย แล้วก็เดินเท้าตัดเข้าภูซาง ไม่ได้ผ่านภูช่อฟ้า แต่ส่วนทีมนักศึกษาอย่างสหายอำไพมาลงที่บ้านห้วยเดือที่ปากทาง ก็มาบ้านอ่างบุรพา มาบ้านภูพันคำ ซึ่งไม่ใช่ถนนลาดยาง เดินป่ากันมา มาพักอยู่ที่ภูพันเอ้ยอ่างบุรพา แล้วค่อยเดินมาที่ภูช่อฟ้า พักคืนหนึ่ง ตรงนี้ก็จะเป็นผักกินได้ทั้งหมดนะ <laughs> เสร็จแล้วเราก็จะเดินต่อไปภูซาง สหายถามหลายคนว่าตรงนี้มันคืออะไรของภูซาง มันเป็นเพียงทางผ่าน แต่มันเป็นที่มั่นจรยุทธ์ ตรงนี้เรียกเขตงานเอเชีย ที่สหายสู้ได้เล่ามาตลอดนะคะ เขตงานเอเชีย เขตงานยุโรป เอ่อ เขตงานลาติน เขตงานทะเลแดงอะไรที่เขาเขียนถึง แต่นี่คือเอเชีย เอเชียก็คือภูหินลาดช่อฟ้าเป็นที่มั่น ไปเนี่ยเราจะมีที่ว่า สามสิบสอง ทับ จุดถ่ายรูปสวยๆก็จะมีไปตลอด แล้วก็มีถ้ำ เราต้องปีนนู่นนี่นั่นนิดหน่อย แล้วก็จะมีถ้ำที่สหายเก็บ เอ่อ เอาไว้เก็บข้าว เก็บเครื่องมือแพทย์ เก็บเครื่องพิมพ์ดีด เก็บเครื่องอะไรนะ วิทยุ อ่า อะไรสารพัด อาวุธไม่ค่อยเก็บหรอก มันไม่มีให้เก็บ <laughs> แต่ว่าก็คือว่าจะจะเป็นแหล่งที่ที่นักเรียนนักศึกษา เอ่อของภูซางจะผ่านที่นี่หมดเลยค่ะ สำหรับนักเรียนนักศึกษายกเว้นคาราวานกับเอ่อพงเทพกระโดนชำนาญจะไปที่เมืองเลย ก็ไปเจอกันที่ภูซาง เดินไปจากนี่เดินไม่ยากนะคะ ต้องผ่านถนนดำก็คือทางลาดยาง เราก็ต้องแอบค่อยไป ถ้าเจอทุ่งนา เขาไม่ให้ใส่รองเท้าโก้ๆแบบนี้นะ ทุกคนต้องใส่รองเท้าดาวเทียม เคยได้ยินไหมคะรองเท้าแตะดาวเทียม แล้วเวลาเดินมันก็จะหลุดตลอดเวลาค่ะ เพราะว่ามันเจอทุ่งนา แล้วก็หน้าฝนด้วยค่ะ ก็เรียกว่าถือรองเท้าไม่ได้ใส่รองเท้า เพราะว่ามันหลุดตลอด แล้วก็ห้ามฉายไฟ เนื่องจากว่าเราต้องผ่านฐานของทหารศัตรูเนี่ยเขาเรียกเนาะ เพราะฉะนั้นก็คือต้องเดินกลางคืน ตก คันนากันตลอดทาง พอไปถึงภูซาง ทุกคนก็จะแทบสลบเหมือด เขาก็เตรียมไม้เท้ามาให้คนละอัน <laughs> ช่วยกันพาประคับประคอง เพราะว่าเป็นฐานที่มั่นที่ปลอดภัย ก็เข้าไปที่ภูซาง จากภูซางก็เดินขึ้นไปอีกเกือบวันหนึ่งนะคะ เวลาอันนี้ก็เป็นตัวอย่างย่อว่า แต่ตรงนี้เนี่ยเป็นเขาเรียกว่าเอ่อเขตงานภูซางมีจุดเด่นคือห้วยเดื่อนนทัน เคยถูกปราบปรามหนักเอ่อเขาเรียกว่า ปราบหนักตั้งแต่สมัยเริ่มต้นใช่ไหมคะ เริ่มต้นก็ พอปราบหนักเนี่ยก็เรียกว่าคนก็หนีออกมาเข้าป่าเนาะ แต่ว่ามันเป็นเขตที่น่าสนใจตรงที่ว่า หม่อมเสนีปราโมทคุณอุทัยพิมพ์ใจชนในช่วงเวลาสถานการณ์คับขันของประเทศเนี่ยเข้ามาติดต่อที่นี่เนาะมาแถววัดถ้ำมาแถวอะไรก็ตาม เพื่อมาดูสถานการณ์ของพรรคคอมมิวนิสต์ตอนที่มีความขัดแย้งกันระหว่างเวียดนามจีนอะไรต่างๆเขากลัวว่าพรรคคอมมิวนิสต์จะเข้าข้างเวียดนามแล้วยกพลมาตีซึ่งพรรคคอมมิวนิสต์ก็ตอบไปว่าไม่เลยเราไม่เคยคิดจะปฏิวัติด้วยกำลังคนอื่น ถ้าประชาชนไทยไม่ตื่นตัวไม่ต้องปฏิวัติใช่ไหมคะเราจะไปอาศัยกำลังภายนอกมาปฏิวัติตีให้เนี่ยเราไม่ทำคล้ายๆแนวคิดก็จะเป็นประมาณนี้ค่ะเพราะฉะนั้นนี่คือด่านหน้าว่านักเรียนนักศึกษาเข้าเยอะเพราะมันติดถนนห้วยเดื่อนนทัน สองก็คือมีที่มั่นจรยุทธ์อยู่ระหว่างทางแล้วก็ส่งเข้าไปภูซางจากภูซางก็จะเชื่อมไปที่จีนลาวไปเหนือไปเขตสามจังหวัดเอ้ยเขต ภูหินล่องกล้าไปไหนตอนไหนก็ได้เพราะฉะนั้นความสำคัญของเขตที่นี่เดิมเรียกว่าเขตอุดร นะคะแต่ว่าพวกเราเนี่ยอยู่หนองบัวลำพูแล้วก็มีอุดรชัยภูมิเลยหนองคายขอนแก่น เราเราเรียกภูซางตามเขตงานใหญ่ที่นี่เพราะนักเรียนนักศึกษาเราส่วนใหญ่อยู่ที่นี่แต่ความจริงก็อยู่ทุกเขตแต่กำลังหลักอยู่ที่ภูซาง ก็เลยเอ่อเรียกเป็นเขตงานภูซางทั้งที่ความจริงเราขึ้นตรงต่อเขตงานอุดรโดยมีลุงทุ่งเนี่ยเป็นผู้เอ่อเป็นลุงใหญ่
จุด จุดที่สหาย ชูวิทย์ ถูกรอบ
อ่า
ในเขตนี้หรือเขตที่ภูซาง
ยุโรปเขาเรียกยุโรปยุโรปก็คือไปไหนแล้วสหายสู้
เขตฟ้านี่
เออเขาเรียกเขตยุโรปเนาะ
ปีนภูพานนู่น
มันอยู่ปีกไปทาง
ติดภูพาน
บ้านอะไรนะที่เกิดเรื่อง
นาราชนาราชป่วย
นาลาดควายบ้านที่สหายอุทิศอยู่ตอนนี้สหายอุทิศเป็นฝ่ายนำเสียชีวิต
ทุ่ม
เราถูกซุ่มเสียชีวิตห้าคน
บ้านนาราชกวยตำบลหนองไผ่ศูนย์
ครับผม
ใช่
ศูนย์นั่นล่ะ
ค่ะแต่มันคือเขาเรียกว่าเขตยุโรป
อำเภอเมือง
แล้วก็เป็นการสูญเสียที่น่าเศร้ามากเพราะว่าถูกล้อมแบบ ห้าคนเลยเนาะเสียชีวิตทันที ชูวิทย์ก็เป็นนายกองค์การนักศึกษาของธรรมศาสตร์
แสดงว่าเสียรับหรืออย่างไรหรือว่า
อ่ะ
เสียไม่ค่อยมีประสบการณ์นะเสียเคลื่อนไหว
อ่ะ
จะไปจะไปซุ่มเขาแต่เขาซุ่มอยู่ก่อนแล้ว
เออ
ไปหาเขาบอก
ก็ได้เดินไปห้า คนสหายก็เลยจบชีวิตหมดเลยทุกคนไม่เหลือสักคน
ค่ะ
ไปอยู่ในวงล้อมเขา
ครับ
คือ
ความสุ่มเสี่ยงของนักศึกษาเราเนาะ ก็ถือว่านั้นไม่ค่อย
เอ่อ มันมันพูดยากเหมือนกันค่ะว่าคำว่ามวลชนปฏิวัติเนี่ย
ตอนนี้ก็เคลื่อนไหวอยู่ด้วย วยกันนั่นแหละ
มวลชนปฏิวัติเนี่ยไม่ได้หมายถึงว่ามวลชนดีกับเราหมดทุกคนเนาะมันก็คือต้องจำแนกให้ได้ว่ามันเป็นการสู้รบที่คอขาดบาดตายมันไม่เหมือนทะเลาะกันธรรมดาความคิดเห็นต่างแต่นี่มันคือการสู้รบด้วยอาวุธเพราะฉะนั้นก็จะมีสายลับสอดแทรกเข้ามาเนาะแล้วก็คอยมาดักซุ่มสหายเราเสียจากการดักซุ่มเนี่ยเยอะเนื่องจากว่าต้องลงมาขนข้าว เราต้องมาขนข้าว
ยุทธวิธีในการยกของโจร
เราต้องมาขนข้าวจากมวลชนข้างล่างเนื่องจากว่าเราทำนาข้าวไม่ได้ ถ้านำนาข้าวเครื่องบินก็จะไปทิ้งระเบิดที่นี่เคยถูกทิ้งระเบิดไหม
เคย
อ่าเขาทิ้งที่ไหน
ทิ้งรอบๆนี่แหละแต่ไม่โดนกลางอืม
อืม แต่ว่าสหายเราแอบอยู่ในถ้ำได้ใช่ไหม
อุ้ยไม่แอบเราก็อยู่อยู่แทบยิ่งอันตราย
เหรอ อ๋อ
เราก็อยู่มองว่านี่แหละ
ก็เลยจะจุดเนาะ
เออแต่ว่า
นี่ตอนตอนปีห้าร้อยยี่สิบสองก็ต่อสู้สู้รบกันที่นี่ตั้งแต่สองโมงเช้าจนบ่ายสองครึ่งนะอืม
อ่า อืม
ขอค่อยถามไป
คาคาริคาริบูกับยี่แปดก็มามันมาทิ้งระเบิด สองร้อยห้าสิบปอนด์นี่ แต่
สหายเสียไหมเวลาเครื่องบินทิ้งระเบิด
สหาย ไม่ไม่เสีย
อืม
เสียเสียก่อนนั่นคือคือไปหากินนะไปเก็บเห็ด
อืม
แล้วใช้น้ำที่ไหนคะ
น้ำส่วนส่วนใหญ่ทับนี่จะอยู่ได้หน้าฝน แต่ถัดไปจะเรียกทับบอลนั้นจะอยู่หน้าแล้งได้มันมีน้ำ
อ๋อ
ใช่
น้ำซับ
น้ำซับ มีน้ำซับ
ค่ะ โอ้กลุ่มนั้นเพิ่งมาถึง
ทับนี่อยู่ได้เพราะหน้าฝน
อ๋อ
ก็นี่แหละที่มันเป็นเราก็เตะ
เอาน้ำน้ำตามที่นั่นเนาะ
ค่ะ
ธรรมชาติมันจะไหลตลอด
ค่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ย
มาเด้อบ่ได้เข้ากองออกน้ำมูเด้ไฟซ่า
ตรงนี้ ตรงนี้ถ้าเล่าเกร็ด
มาแม่มาแม่นัก
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวถ่ายใหม่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเพิ่มมานี่เด้อมาแม่ไอ้หญิงแกงทั้งหลายนะมาแม่
ถ้าถ้าเล่าเกร็ดก็คือว่า โอ้
คุณบรรยายไปเลย
ค่ะ
ไม่ลูกหลานเขาได้หูตัวใส่สุดให้เห็นพร้อม
คือ ถ้าเดินไปเรื่อยๆก็จะมีเท่าไหร่นะสามสิบสองทับเนาะแล้วก็มีถ้ำเยอะแยะ
มาแม่หญิงแกงขึ้นมาเร็ว
นะ
มันนั่งเหลือหน่อยๆแล้ว
ค่ะก็ประมาณนี้นะคะแล้วก็ที่นี่ก็เป็นที่มั่นจรยุทธ์เอ่อก็ตีกันบ้างแต่ว่ากำลังหลักจะอยู่ไม่ได้เนื่องจากที่มันจำกัด กำลังหลักจึงต้องไปอยู่ภูซางไปยุโรปไปลาตินไปทะเลแดงไป ภูหลวงไปภูเรือไปภูเขียวชัยภูมิไปอะไรอีกล่ะ เอ่อ อะไรเฮ้ยเมืองเลยเจ้าภูหลวงเนาะ
ด้านซ้าย
ด่านซ้าย ค่ะอันนี้ก็
ถ้าไปทางนั้นมันก็จะเป็นเขต
ก็โดยย่อเพราะฉะนั้นตรงนี้มันจึงเป็นประวัติศาสตร์ที่ขออนุญาตเล่านิดเดียว
เขาคอหรอก
เขตภูซางเนี่ยเริ่มต้นจากที่ สฤษดิ์ปราบหนักในเมืองใช่ไหมคะมีการประหารชีวิตสหายที่อยู่ในเมืองที่มีการต่อสู้แล้วคนก็หลบมาชนบทมาเรื่อยๆกันแอบอยู่ที่นั่นที่นี่มีการเคลื่อนไหวที่นี่ก็คือมีการสร้างทางสมัยก่อนถนนลาดยางข้างหน้าไม่มีก็มีกระบวนการสร้างทางมีช่างมาสร้างทางซึ่งเป็นคนที่ก้าวหน้าเป็นสมาชิกพรรคด้วยละมังแล้วก็มาจัดขบวนที่นี่ตำบลนนทันถูกจับเกือบทั้งตำบล เนื่องจากว่าพอถูกข้อหาคอมมิวนิสต์ก็จะบอกว่าเป็นคอมมิวนิสต์หมด เนาะตู้ลองจิตเพราะฉะนั้นผู้ชายเกือบทุกคนถูกจับ พ่อของสหายชนเนี่ยนายกก็โดนจับเกือบทุกคนอ่ะเรียกว่าถูกจับหมดแล้วก็ทารุณมากเอาไปฝังไว้เหลือแต่คอเอ่อเอ่อ เยี่ยวใส่เอ่อหน้าเป็นการทารุณมากของยุคสมัยแล้วก็ชาวบ้านเวลาเอาข้าวออกมาจากบ้านเนี่ยจะโดนตรวจหมดหาว่าเอาข้าวส่งคอมมิวนิสต์ก็เริ่มเป็นการต่อสู้ที่รุนแรงจนกระทั่งครอบครัวทั้งหลายก็ส่งลูกเข้าป่าเยอะขึ้นเยอะขึ้นนะคะเพราะฉะนั้นที่นี่จึงมีสหายไม่ต่ำกว่าสองร้อยคนมั้งสองฮะสองร้อยบอก
เยอะกว่านั้นแหละ
เยอะกว่านั้นตำบลนนทันเนี่ยมีคนเข้าป่าหลายร้อยคน ก็เสียชีวิตบางส่วนแล้วก็อยู่นะคะ
ทุกหมู่บ้าน ถูกกวาดล้างเขาเรียกว่าถูก
กวาดล้างเนาะเออนี่ไงตู้โลดอยู่ตรงนี้เอาพูด
ระบบเออที่เขาปราบสองพันห้าร้อยแปดเริ่มหนักที่สุด
ค่ะ
เขาเรียกว่าใช้ระบบ อะไรสามเรียบ จับเรียบ
แล้วนี่โทรโข่งไปไหน
เอาเรียบเผาเรียบ
เองกลัวอะไรเจ็ดเจ็ด
อยู่อีก
อ่า
ไหม
ฮะ
นี่คือระบบของเขานะ
โทรโข่งไปไหนเนี่ยงง
เนี่ยอยู่คน
ระบบสามเรียบ
เอออ่ะ
เอามันปากปากเนี่ยแล้ว
คุณจะเป็น
อ่ะ
ธรรมศาสตร์ดี
โอ้ขอโทษ
คอมมิวนิสต์หรือคุณไม่เป็นคอมมิวนิสต์ก็ช่างขอให้เป็นผู้ชายปิดรอบหมู่บ้าน
ใช่ไหม
ครับปิดล้อมหมู่บ้านตอนนั้นผมได้ออกมาก็เพราะปัญหาเนี่ยปิดล้อมหมู่บ้านเขาเรียกว่าใช้ระบบสามเรียบตตรบวกกับ
พูดไป อ่า
ทหารหลวงส่วนหนึ่งตอนนั้นอสไม่มากนะแต่ใช้ระบบสามเรียบเข้าบ้านนนทันหมู่หนึ่งเนี่ย
อ่า
ตั้งแต่ตีสามเนี่ยล้อมบ้านเลยเป็นผู้ชายนี่ผมจับให้เรียบ
ใช่
เราค้นบ้านให้เรียบ ถ้ามีทรัพย์สินเขาก็เอา บางจุดเขาก็เผา เขาเรียกว่าระบบสามเรียบ
เอาเมียด้วยป่ะ
อย่างที่ร่องป่าบุญ
ค่ะ
ทหารเข้าไปเนี่ย
ไม่อันนั้นมันนู่นภูซาง
มันมันตัวอย่างเปรียบเทียบเลยนะ
ร่องป่าบุญเออเออ
อันนั้นก็เผาเรียบ
ค่ะ
ตัวนี้ก็จับเรียบ
ที่ที่
คนเรียบ
ที่ตุโรจน์พูดพูดถึงก็คือล่องป่าบุญถ้าเราได้ยินเพลงล่องป่าบุญของสหายหว่องเนี่ย
อืม อืม อืม
นู่นอยู่ตีนภูซางที่กลุ่มธีรยุทธ์บุญมีใครต่อใครออกมาบอกสมัยนักศึกษาบอกว่ามีการเผาหนักทั้งหมู่บ้านเราเข้าไปเราบอกโอ้นี่ไงล่องป่าบุญอยู่ตรงนี้เองอย่างเงี้ยค่ะอยู่ตีนภูซาง ตอนนี้ก็คนอยู่แน่นมากแล้วเนาะเป็นหมู่บ้านใหญ่แต่เปลี่ยนชื่อเนาะ ค่ะ
เห็นเป็นความเจริญ
ใครมีอะไรอยากเล่าให้สหายฟัง
ฟังไหมครับ
ที่คุณสุนีพูดนี่มันถูก ประวัติของมันจริงๆนะคำว่าสถูปภูซางมันมันเป็นส่วนหนึ่ง
อ่า
เริ่มต้นจากที่นี่แหละการก่อเกิด ของคำว่า คอมมิวนิสต์ ที่มารวมตัวกันที่นี่อย่างที่ท่านพูดว่า สายการก่อเกิดสหายหรือว่าคอมมิวนิสต์มาจากไหนมาจากการจัดตั้งจาก พวกแรงงานการทาง ซึ่งเป็นนายช่างใหญ่ที่เขานำขบวนมาสร้างทางแต่อุดรเส้นทางยุทธศาสตร์ไปเมืองเลย นายช่างเกียงศักดิ์เรืออะไรบ้าง เนี่ย เขาเป็นหัวหน้าใหญ่
ช่างเลื่อน ช่างเลื่อน
ไอ้พวกคนงานก่อสร้างพวกกรรมกรเนี่ย
ก็ชาวบ้านเรา
ชาวบ้านพ่อผมก็เป็นกรรมกร ก็
พ่อคุณสหายชนก็กรรมกรถูกจับหมด <laughs> ถูกทารุณหมด
เอาเรียบพวกนี้
พวกผู้หญิงก็คอยส่งข้าวส่งน้ำลำบากกันมาก
โอ้หนัก
ค่ะโอเค
ไอ้ตัวเจ้าไปเห็นหม่องมันทารุณบ่คันนี่จากฮู้ข่อยตอนไปอบรมตอนเฮาออกมาแต่ป่าเจ้าโอ้ไปเห็นแล้วเป็นน่าสมเพชผู้ที่ถูกทารุณเนาะ
ไผ
บอกว่าไทเฮานี่ล่ะไปเบิ่งหม่องเขาเฮ็ดเฮานะเขาเอาไปเฮาไปขังอยู่อุดรนี่ล่ะ
อ๋อ อืม
โอ้ยกูบ่อยากส่องเบิ่งดอก <laughs> โอ้
ระบบเขาเขาสอบนะ อย่างสหาย ที่เขาไปพูดนะสหาย เนี่ยแหละพิชิตหรืออะไรที่พูดนะ
เอาบ้านคือกัน
อ่า
ถือว่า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 
แล้ว
เขาใช้ระบบอะไรสอบครั้งแรกเนี่ย หนึ่ง เจาะน้ำบาดาล
แล้วแต่
ให้หมุนหมุนอยู่กับดินจนดินสอง ก็ เป็นนักประดาน้ำคือเอาหัวนี่ดับน้ำลงไป จนสลบเกือบสลบสามก็เป็นคนดูดาวก็เอาขึ้นรถจีนซีหงายท้องขึ้นมาแล้วก็ ให้เขาเอาน้ำบอก สอบสมัยก่อนนะ
เขตเราด้วยไหม
โหด
แต่ในคนรุ่นเก่านี่
อืม
ค่ะโอเคมีใครอยากถามอยากเล่าอยากแชร์อะไรไหมคะ
ไปย่อมง่ายๆว่านี่ หลับมัน
แรกแรกประสบการณ์ที่ที่ผ่านมานะ
ค่ะ
หลังจากที่อาจจะพวกเราผมอาจจะในระหว่าง ถ้าคิดแล้ว การต่อสู้ของผมอาจจะช่วงระหว่างปีสิบห้าสิบหกเนาะขึ้นไปเรื่อยเราเราเรายังเป็นเยาวชนยังรู้เรื่องเท่าไหร่หรอก
อ่า ได้ยินไหม
รู้ว่าคอมมิวนิสต์คืออะไรเนาะ
ได้ยินไหม
ก็ก็น่าจะเข้าใจแม้แต่อยู่เรื่องลูกทาสมัยก่อนที่
ยโส
อ่า พอทอนจะต้องอาศัยป่าใช่ไหมต้องอาศัยโรงเรียนจากยิ่งฮะ โรงเรียนตั้งหัวนั่นแหละ
ให้เขาถือไม้
เจ้าพ่อใช้เฉลียงนั่นเอง
ไม่ให้เขาถือไม้น่ะ
จะต้องเอาอะไรนะ
มันจะได้เสียงดังให้เขาถือนะอย่าไม่ต้องไป
เอาข้าวสาร มาแลกกับไม้กับเรา
ใช่ใช่
นะนี่คือเรื่องจริงที่เขตชนมานทางเลิงนกทาทางเขต ดอนตาภูสาดอกบัวนะจะ ลงเลื่อยเลิงนกทาเนี่ย จะต้องเอา
ข้าวเอาอาหาร
ข้าวเอาอาหารมาแลกกับเราป่าเราคือไม้เราสูงต้นเรา คือเจ้าพ่ออีสานแต่เมื่อก่อนเรื่องสิริเศษช่วงนั้นผมยังเด็กอยู่พอสมควรปีประมาณสองพันร้อยสิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม จำได้ ทหารป่าเขาเขาไม่ใส่ชุดอย่างนี้เท่าไหร่เขาจะใส่ดำๆอยู่พอสมควร นะเคยได้ยินไหมที่เขายิงจ่าแปลงตายที่เรืองนกทา ตำรวจแปลงอ่ะทุกวันลูกชายยังอยู่ผมไม่กล้าพูดเดี๋ยวลูกมันจะโกรธผม นะฉะนั้นบางอย่างประวัติศาสตร์ที่การต่อสู้บ้านเมืองเราที่ว่าเอาภาพเสรีภาพกับคอมมิวนิสต์เนาะทุกคนกลัวมากนะที่แบบบ้าน ทุกคนเลย ฉะนั้นพวกพวกรุ่นเราผมคิดว่านะ ถ้าอายุประมาณสักห้าสิบขึ้นไปนี้ พอจะเข้าใจถ้าคนสนใจนะ แต่ห้าสิบถ้าไม่สนใจกับบ่ฮู้เรื่องคือเก่า
ใช่
นะ อ่าอย่างอย่างผมก็จากจากเจ็ดสิบแล้วก็มันจำได้พอดีก็หนี หนีจากความยากจนจากอีสานไปอยู่กรุงเทพสี่สิบกว่าปี โดยเป็นกรรมกรสารพัดเนาะ
ขอแทรกนะครับ
ครับผม
ในโซนนี้นะครับ ก่อนที่ สายยุทธสุวิทย์เนียมสาจะเสียชีวิตนะครับผมมีความ สำคัญ นะครับ ใน โซน หนองบัวลำพู นะครับ นากลาง น้ำโสม บริษัทที่รับสัมปทานตัดไม้ ตัดไม้ยาง นะครับพศสองพันยี่สิบเอ็ดเนี่ยไม้ยางขนาดนี้ใหญ่ๆนะครับก็คือ ตระกูลพร้อมพันธ์นะครับ อันดับที่หนึ่ง
ฟ้องพังกับ
กำนันคนดังนายุงกำนันต่ายนายุง ได้เป็นสสเพราะมาตัดไม้ที่น้ำสม นะครับ ก็ด้วย อันที่หนึ่งคนที่หนึ่งคนที่สองนะครับจากการที่ สายยุทธหรือสุวิทย์เนียมสาได้เล่าให้ฟังก็คือคุณพ่อของ อดีตรองนายกรัฐมนตรี ที่บ้านอยู่ขอนแก่นนะครับ นามสกุลคุณกิตินะครับคุณวิเชียรก็ มาตัดไม้ในโซนนี้ด้วยการแลก นำข้าวสารอาหารแห้งไปแลกกับพวกเรา คนที่สองคนที่สามก็คือ นายศิริชัยศรีลมศักดิ์นะครับซึ่งเป็นเจ้าพ่อโรงเลื่อยเรืองอุทัยปัจจุบันเป็นที่ตั้งโลตัสหนองบัวลำพูปัจจุบันนี้ก็เป็น บุคคลที่เกี่ยวข้องกับพวกเราครับก็ขออนุญาต นะครับ
รู้จักประวัติ
ที่ที่เอ่ยถึงนี้นะครับเพิ่นเสียชีวิตหมดแล้ว
ไม่
ยังทายาทยัง
คือ คือเราก็ถือว่าอ่า เราอ่ามาชวนกันคุยถึงประสบการณ์การต่อสู้ของพี่น้องการเสียสละของพี่น้องเรานะคะเอ่อเป็นหลักแล้วก็ได้รับรู้คราวนี้หารือค่ะ ปิดได้เลยค่ะหารือว่า